สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมพามาดูนะครับตรงนู้นคือคอกหมู ไอ้ตรงกระจับท่ายางนะครับอันนี้ผม ขี่เข้ามาข้างในผมจะพาไปดูอะไรสักอย่างให้คุณดู ถ้าผมพูดอะไรผิดไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เอาละครับ นี่คือหลังคอกหมูนะครับนี่คือ คอ สระที่เขาล้างคอกหมู ล้างขี้หมูแล้วไหลมารวมกัน ตรงนี้นะครับ แล้วฝั่งตรงข้ามนั่นคือบ้านผม แล้วมันมีกลิ่นเหม็นมากเดี๋ยวผมจะพาไปดูอะไรว่ามันเหม็นเพราะอะไร นี่ครับทางที่ผมขี่รถเครื่องมาเมื่อกี้ ครับจะเข้าไปใน สระ แล้วนะครับ นี่คือสระที่เขา ล้างคอกหมู และ ขี้หมูแล้ว มีหนึ่งอย่างที่ผมอยากให้คุณเห็น ให้โซเชียลนะครับช่วยแชร์ไปให้ถึง ผู้ว่า หรือใครใหญ่ๆในเพชรบุรีเลยครับให้มาจัดการให้หน่อย มันเหม็นมาก มันเหม็นจนผมทำอะไรไม่ได้เลย นี่ครับ คือซากหมู ที่ตายเกลื่อนกลาดเลยนะครับเขาเอามาทิ้งไม่ได้ไปฝังเต็มเลยนะครับ วานนะครับช่วย ส่งไปด้วยนะครับ ใช่ครับขอบคุณครับ
ทำไมนะ ที่เนื้อที่ประมาณสักไร่ได้ไหม ที่เนื้อที่ประมาณสักไร่ได้ไหม
เส้นหนึ่ง เจ้าของอยู่เขาก็ไล่ ตรงนั้นก็อันตรายเดี๋ยวลื่นตก
นี่ก็เกือบ100ตัวแล้วเนี่ยถ้าดูให้ดี
ถึงครับถึงอยู่แล้วน่าจะถึงอยู่แล้วแหละ
เป็นซากหมู ลากแล้วมาทิ้งไว้ในที่ของตัวเองเป็นบ่อน้ำ อันนี้มันจะเป็นกากหมูหรือเปล่าเป็นขี้หมูอ่ะ
เป็นขี้หมูครับที่ว่าเขาล้างพวกล้างคอกหมูแล้วปล่อยลงมานี่ครับ
อ๋อไอ้อย่างนี้ก็ผิดอยู่แล้วเนี่ยผิดอยู่แล้ว
ตรงนี้
นี่คือหมูที่ลอยอยู่นี่เหรอ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นที่ส่วนตัวเขาเอง
ใช่ครับ
นี่ถ้านับนี่ผมว่ากี่ตัวเนี่ย ประมาณ
โอ้เป็น50ได้มั้งครับเนี่ย
50-60 ตัวนะ
เพราะว่าฝั่งโน้นมีสระนะครับมีเป็นคลอง
โอ้อย่างนี้ตายเลยเนี่ย อันนี้
แล้วริมสุดนู่นนะครับมันจะมีช่องน้ำที่เป็นบ้านที่เป็นทิ้งน้ำตรงนั้นนะครับที่ขุดไว้เนี่ยน้ำเนี่ยลงไปนู่น ผมกลัวน้ำเนี่ยจะปล่อยลงคลองมากเลย
นี่แหละปัญหา ยิ่งถ้าเป็นโรคระบาดยิ่งไปใหญ่เลย
แมงวันเต็มเลยผมต้องเอาที่ดักแมงวันวางเต็มบ้าน
บริเวณนี้เหรอ
ใช่ครับผมมา
ที่บ้านนี่อยู่กี่คน
ที่บ้านอยู่กัน5 คนครับ
5 คน เห็นบอกมีภรรยาท้องด้วย
ใช่ครับมีภรรยาท้องอยู่ครับ
เราได้รับความเดือดร้อนยังไงเห็นบอกว่ามีการนำเอา ซากหมูเนี่ยมาทิ้งในบริเวณบ่ออยู่หลังฟาร์มเนี่ย
มันส่ง กลิ่นเหม็นคือมันเหม็นมากครับมันพอลมมันตีเข้าไปแบบนี้ต้องปิดบ้านทั้งหมดเลยครับเพื่ออยู่แต่เพราะในบ้านเปิดพัดลมอย่างเดียวครับมันออกมา
แต่เดิมเรารู้ไหมว่าเราได้กลิ่นอะไรรู้ไหม
มันเป็นกลิ่นเหม็นที่ผิดปกติครับแต่ก่อนมันเป็นกลิ่นขี้หมูธรรมดาผมรับได้ครับ แต่ทีนี้มันกลิ่นแรงมากเลยครับผมทนไม่ได้เพราะภรรยาผมท้องแล้วพอไปตรวจมันอันตรายสำหรับเด็กนะครับ
อ๋อจากเดิมนี่เราคิดว่าเป็นกลิ่นขี้หมู
ใช่ครับแต่แรกคิดว่าเป็นกลิ่นหมูแต่
แต่ว่า พอตอนหลังมันรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเลยมาพยายามมาสืบหาใช่ไหม
ใช่มันแรงมากขึ้นเลยครับ ใช่ครับใช่ครับมา
จนมาพบที่นี่เป็นไงอันนี้ที่มันลอยๆอยู่นี่คืออะไร
ใช่ครับ คือซากหมูที่เขามาทิ้งไว้เป็นอาทิตย์แล้วครับ
เป็นซากหมูตายใช่ไหม
ใช่ครับคือเขามาทิ้งเป็นอาทิตย์แล้วผมเพิ่งมาเห็นเป็นซากอะครับ
เป็นหมูเป็นหมูเป็นตัวเลยนะ
ใช่ครับเป็นตัวเลยครับ
เออ เรารู้ไหมว่าสาเหตุอะไรที่เขาเอามาทิ้งมันเป็นโรคระบาดหรืออะไรยังไง
ผมไม่ทราบครับผมไม่ทราบผมเพิ่งมาเห็นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองครับ
กลิ่นรุนแรงมาก
ใช่ครับ
กระทบต่อความเป็นอยู่เราแน่นอน
แน่นอนครับ 100% เลยครับ
เราต้องการยังไงวันนี้ที่เรามาเจออย่างนี้
ผมอยากให้เขามาจัดการเคลียร์พื้นที่แล้วก็พวกน้ำเน่าเสียให้ออกไปให้หมดเลยครับมันส่งกลิ่นเหม็นแต่ชาวบ้านเขาก็ ไม่ไหวเหมือนกันครับพอขับผ่านอะไรพวกเนี้ยครับ
ครับอันนี้อยู่ในเขตเทศบาลไหมหรืออบต.
อ่าผมไม่ทราบเหมือนกันครับ
พอรู้ไหม ไม่แน่ใจใช่ไหม
ครับมันเป็นของตำบลท่ายางครับเขตตำบลท่ายาง
แต่อยากให้เข้ามาจัดการให้ถูกต้องตามกฎหมายอะนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้น่าจะผิดในเรื่องของ ก่อความเดือดร้อนรำคาญ ใช่ไหม
ครับ
อยู่กัน5 คน
ใช่ครับ
ปกติเราประกอบอาชีพอะไร
ผมเป็นเกษตรกรครับ
เป็นเกษตรกรนะทำไร่ทำสวน
ครับ ครับผม
ครับแล้วบริเวณนี้นี่เป็นที่ดินของฟาร์มหรือไง
ของฟาร์มโดยตรงเลยครับ
ของฟาร์มโดยตรงเขาเลี้ยงฟาร์มใหญ่ไหมเยอะ
ฟาร์มใหญ่ใหญ่ครับใหญ่เลยครับเป็น
เป็นฟาร์มขนาดใหญ่นะ อันนี้อยู่ในเขตตำบลท่ายาง
ครับหมู่บ้านกระจับครับ
หมู่บ้านกระจับตำบลท่ายาง
ของเฉพาะคอกหมูนะครับของผมอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ใกล้
อยู่ใกล้กันอันนี้คือด้านหลังฟาร์มเขา
ๆใช่ครับ
อันนี้เขาทำเป็นสระอะไรเขา
สระ บำบัดครับที่ว่าพอล้างขี้หมูล้างตัวหมูแล้วเขาจะปล่อยน้ำทิ้ง
เป็นสระน้ำเสียของฟาร์มเอาง่ายๆถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับถูกครับ
โอ้เรามาเปิดเป็นสระเปิดอย่างนี้มันก็น่าจะส่งกลิ่นรบกวนนะเนาะ
ครับ อืม
เดิมก็คิดว่าเป็นขี้หมูอย่างเดียวอันนี้กลายเป็นซากหมูด้วยนะ
ใช่ครับ
เป็นซากหมูด้วยอยากให้แก้ไขให้เรียบร้อยนะ
ให้ให้เร็วเลยครับ ภรรยากินข้าวอ้วก
เหรอ
ใช่ครับ
เราไปตรวจที่โรงพยาบาลเขาหมอเขาว่าไงมีผลกระทบไง
ไม่คือน้ำหนักแม่ไม่ขึ้นเลยครับตอนนี้
น้ำหนักของแม่
ใช่ครับ
คือแฟนท้องกี่เดือน
ตอนนี้7 เดือนแล้วครับ
ท้อง7 เดือนนะ
หมอเขาบอกให้
หมอว่ามีผลกระทบนะ
ใช่ให้กินมันน้ำหนักไม่ขึ้นมันอันตรายครับ
อันตรายภรรยาอายุเท่าไหร่
ภรรยาอายุ19ย่าง20ปีนี้ครับ
เป็นท้องลูกคนที่เท่าไหร่
คนแรกครับ
คนแรกเนาะโอเค ที่ฟาร์มเนี่ยเขามีบ่อแบบเนี้ยกี่บ่อ
ทั้งหมด4บ่อครับ
4 บ่อ
ใช่ครับ
4 บ่อนี่มีน้ำแบบนี้ทั้งหมด
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
คือเขาล้างแล้วก็น้ำก็จะเข้ามาขังอยู่ในบ่อ
ครับแล้วก็ทยอยลงไป บ่อสุดท้าย
มัน ไปเชื่อมต่อแหล่งน้ำธรรมชาติไหม
ตอนนี้เขาปิดแล้วครับเขาปิดทางลงไว้อยู่ครับ
เชื่อมต่อได้
ใช่ครับแต่เขาปิดเขาเคย
แสดงว่าเชื่อมต่อได้ การเชื่อมต่อปิดหรือเปิดไม่รู้แต่ถ้าไปเชื่อมต่อนี่มันก็ถ้าเขาเปิดน้ำก็ออกสู่แหล่งน้ำธรรมชาติได้ถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
จะปิดหรือเปิดมันคนละเรื่อง
อ๋อครับ
ประเด็นว่าถ้ามันเชื่อมต่อได้ถ้าเขาเปิดน้ำออกได้
ครับ
โอเค
กี่ตัวครับเฮียที่โยนเนี่ย
50 ถึง 100 ตัว
50 ถึง 100 ตัว เราต้องมาเปิด
เพราะว่ามันตายทีละวันละ 30 40 50เนี่ยช่วง2-3 วันแรกมัน ไม่ทันก็ต้อง เพราะถ้าเราปล่อยไว้ในเน่าอยู่ในคอกเราทำอะไรไม่ได้เลย
ทิ้ง ครับ
ใช่ไหมเราก็เอามาโยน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 แล้วเราก็ขุดบ่อที่ตายทีหลังแล้วก็ลงบ่อลงบ่อลงบ่อฝัง
กี่ตัวนะ 50 ถึง
50 ถึง 100 ตัว
100 ตัวเฮียบ่อตรงนี้เป็นบ่อของใคร
ฮะ
บ่อน้ำตรงนี้เป็นบ่อของใคร
บ่อของผมที่
ของผมนะ
อยู่ในบริเวณพื้นที่ของผม
อ่า มันจะไม่ไป อยู่ในตรง
ไม่ มีออกไปข้างนอกบริเวณผม
อืม
มีแต่กลิ่น
ครับ แล้วหลังจากที่ตายอีกแล้วทำยังไงต่อครับ
ฝังดิ
ฝัง แต่ว่าตรงเนี้ยคือมันคือเราไม่รู้จะ
คือช่วงแรกที่มันเกิดเนี่ยมันทำอะไรไม่ทันตั้งตัวไม่ทันเราก็ต้องเอามาทิ้ง
อืมครับ
คือมันเหมือนกับเป็นปกติที่ตายตัวสองตัวนี่เราก็มาทิ้งแต่นี้มันตายที่ทีละ50
ใช่
ตัวเนี่ย มันไม่รู้จะทำไงทำไม่ทันก็อ้าวก็ต้องทิ้งเหมือนเดิม
อืม
แค่นั้นแหละ
อยากจะบอกอะไรกับหน่วยงานที่รับ อยากจะบอกอะไรไหมครับ
ไม่ต้องบอก ไม่มีอะไรบอก แค่ว่า นายกเทศบาลเขาจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ก็โอเคแล้ว
อืม
เป็นรายแรกที่เข้ามาช่วยเหลือ
มันก็ต้องเห็นใจทุกฝ่ายแล้วค่ะ มันเป็นเรื่องที่ทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้นค่ะ เข้าใจคนที่ร้องเรียนด้วยค่ะเขาอาจจะกลัวเรื่องโรคซึ่งเขายังไม่มีความเข้าใจว่า
ไปว่าเขาไม่ได้หรอกไอ้ที่ร้องเรียนเนี่ยว่าเขาไม่ได้เลย
เขายังไม่เข้าใจว่ามันไม่ระบาดสู่คนประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองอาจจะกลัวเรื่องกลิ่นสามพอภาพไปปรากฏออกไปเนี่ยดูมันน่ากลัวค่ะ แล้วก็ในอีกมุมหนึ่งมันก็เข้าใจผู้ประกอบการเจ้าของฟาร์มที่จะต้องสูญเสียในเรื่องเศรษฐกิจที่ค่อนข้างสูงค่ะฉะนั้นอะไรที่เทศบาลช่วยเหลือได้ เราก็จะดำเนินการให้อะค่ะ
ครับที่เทศบาลเราเนี่ยครับมาเพื่ออะไรครับ
วันนี้ก็มาแนะนำเจ้าของฟาร์มนะคะ แล้วก็มาช่วยเหลือในเรื่องของการฝังกลบให้ถูกวิธีค่ะ
อืม จะเริ่มดำเนินการเมื่อไหรครับ
ก็เริ่มดำเนินการวันนี้เลยค่ะ
โอเคครับ
ฟาร์มของใครก็ไม่รู้ใช่ไหม
ผมจำ
บาลมา หมดยาไป1,800แล้ววันนี้จะลานอนครึ่งวันนี้นะว่า
ซากไป ที่มันลอยอยู่มันยังไม่สลายไปทั้งหมด
อืม
แต่กลิ่นของเขาที่หมูแรงกว่าอีก
กลิ่นขี้หมูแรงกว่า ถ้าจะจ้วงเนี่ยจ้วงแล้วก็ขุดแถวๆนี้ได้
โอ้แต่มันถ้าสภาพนี้ควรจะจ้วงฝัง อย่างนี้ค่ะถ้าพี่ ไปอ่านก็จะเห็นว่ามันก็สะท้อนทุกแง่มุมค่ะว่าเขาได้พยายามแล้วคนเขียนคีย์บอร์ดอ่ะเขาบอกว่าเจ้าของฟาร์มอ่ะไม่รับผิดชอบต่อฝังกลบในนี้ให้เขามองประเด็นที่ว่าเรา
เอา เคมีบำบัดเอาอะไรต่างๆที่จะให้มันย่อยสลายให้มันลดกลิ่นลง
ยืมรถอบจได้ไหม
มีอยู่ตัวหนึ่งที่ว่ามันเป็น
ยาย่อยอาหารจุลินทรีย์ย่อยสลาย
จุลินทรีย์ ช่วยย่อยสลายแล้วยังช่วยลดกลิ่นแก๊สแก๊สไข่เน่าแก๊สแอมโมเนียที่จะเกิดขึ้น
มันเคยเอาไปใช้กระบอกขยะ ตรงไหนตรงไหนอะเดี๋ยวหารถก่อนแล้วก็เพราะว่ารถแมคโครมันต้องหารถย้ายมันเป็นรถตีนตะขาบ
จบโอเคครับนาย
ครับ
กรณีนี้มันเป็นสืบเนื่องมาตั้งแต่ต้นปลายเดือนที่แล้วคือวันที่ 28 นะคะ
อืม
มีประเด็นเรื่องของการเอาสุกรไปทิ้งที่สาธารณะแล้วก็แหล่งน้ำตามธรรมชาติทีนี้ทางที่ชะอำนะคะก็เลยได้ให้ปศุสัตว์อำเภอชะอำที่ลงไปตรวจสอบแล้วก็ ฝังซากแล้วก็แจ้งความดำเนินคดี
ครับ
ค่ะตอนนั้นก็เราก็เลยได้ ตั้งรางวัลนำจับไว้
อืม
ว่าถ้าใครพบเห็นเบาะแสผู้ที่ มีการเอาเคลื่อนย้ายซากสุกรไม่ถูกต้องแล้วก็ไปทิ้งในที่อื่นอย่างเงี้ยทิ้ง
ครับ
เราก็เลยตั้งรางวัลนำจับไว้
อืม
หลังจากนั้นเราก็ทราบว่ามีการจับกุมการเคลื่อนย้ายที่ไม่ถูกต้องคือลักลอบเคลื่อนย้ายสุกรนะคะโดยด่านการสัตว์เพชรบุรี
อืม ครับ
ทีนี้ทางเราเองก็เลยได้ไปเอาข้อมูลตรงนี้มาแล้วก็ไปเก็บตัวอย่างจากพิกัดที่ทางเจ้าหน้าที่ด่านแจ้งเรามานะคะ
อืม ครับ
โดยเก็บตัวอย่างฟาร์มในรัศมี5 กิโล
ฮะ
จากพิกัดที่ทางด่านเขาแจ้ง ก็รวมไปแล้ว 11 ฟาร์มเพื่อส่งตัวอย่างตั้งแต่วันที่ 4 เดือนนี้นะคะก็
ครับ
ผลออกแล้วทั้ง 11 ฟาร์มเนี่ยก็ไม่พบสารพันธุกรรมที่ ก่อให้เกิดโรค อหิวาแอฟริกาในสุกรนะคะเพราะประเทศไทยเรายังไม่ได้เกิดโรคนี้นะคะ
ครับ ที่ในเคสกรณีที่ปรากฏว่ามีพบตายที่ในเขตท่ายางเป็นไงครับ
ส่วนกรณีพบ ที่กรณีตายที่ในเขตท่ายางเนี่ย
อืม
เนื่องจากว่าทางปศุสัตว์จังหวัดน่ะได้รับแจ้งจากทางนายกเทศมนตรี
ท่ายาง
ท่ายางนะคะว่ามี ประชาชนร้องเรียนว่าฟาร์มหมูสร้างปัญหาให้เกิดกลิ่นเหม็นค่ะ
อืม
แล้วก็ส่งภาพให้ดูทางจังหวัดเองก็เลยแจ้งให้ปศุสัตว์อำเภอลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะ
ครับ
ก็ลงไปก็พบว่าเห็น มีสุกร ซากสุกรตายถูกกำจัดโดยการทิ้งน้ำของ
ครับ
แหล่งน้ำภายในฟาร์มของเขาอะนะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นบ่อบำบัด ทีนี้เราก็เลยให้ทางปศุสัตว์อำเภอเนี่ยดำเนินการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ
ครับ
ให้ดำเนินการฝังหรือเผานะคะซึ่ง การที่สัตว์ตายเนี่ยการทำลายซากก็จะต้องฝังหรือเผานะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเขาไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของสัตวแพทย์เนี่ยก็จะมีโทษตามพระราชบัญญัติของโรคระบาดสัตว์
ครับ
ค่ะซึ่งข้อคำสั่งเนี่ยเราจะออกตาม มาตราที่ 13 วงเล็บ 2 นะคะ มีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี ปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะ
ครับ
ค่ะ
เรียกว่าเจ้าของฟาร์มเองเนี่ยซึ่งเป็นผู้รับใบอนุญาตในการทำฟาร์ม ถ้ามีการตายเนี่ยต้องแจ้งใช่ไหมฮะ
การออกใบอนุญาต การออกใบอนุญาตเลี้ยงใช่การออกใบอนุญาตเลี้ยงสุกรเนี่ยทางท้องถิ่นเป็นคนออกค่ะ
อืม ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าการเคลื่อนย้ายสัตว์อะไรเงี้ยทางบริษัทก็จะเป็นคนออกแล้วก็เราเป็นคนควบคุมดูแลโรคระบาดสัตว์นะคะ
อืม อ๋อ ครับ
ถ้าเกิดว่าเกษตรกรเลี้ยงสุกรเนี่ยแล้วมีสุกรตาย
อืม
จะต้องแจ้ง ไม่ใช่แค่สุกรนะคะสัตว์อื่นด้วย
ครับ
ถ้ามีสัตว์อื่นที่ตายผิดปกติอันเนี้ยจะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์นะคะแจ้งเจ้าหน้าที่เรา
อืม ครับ
เพื่อว่าเราจะได้ลงไปตรวจสอบ
ครับ
การแจ้งการตายโดยเฉพาะในสุกรเนี่ย ต้องแจ้งภายใน 12 ชั่วโมง
อ๋อ
หลังจากที่เราทราบว่ามี สัตว์ตายผิดปกติหรือทราบว่าในรัศมี
ครับ
1 กิโลบ้านเราเนี่ยมีสัตว์ตายผิดปกตินะอะไรอย่างเงี้ยหรือมีโรคระบาดที่กำลังประกาศอยู่ก็ต้องรีบแจ้งปศุสัตว์เราค่ะ
อืม ฮะ ครับ ภายใน12 ชั่วโมงหลังจากพบและหลังจากทราบอืม
ภายใน 12 ชั่วโมงอันนี้ให้เป็นมาตรา 11
อืม
เรากำหนดไว้ในกฎหมายอยู่ อันนี้มีโทษจำคุกไม่เกิน
ครับ
1 เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาท
ครับถ้าเกิดเจ้าของฟาร์มหลีกเลี่ยงหรือปกปิดอันนี้ถือว่ามีความผิด
ก็คือไม่แจ้งเราค่ะตามมาตรา 11เนี่ยค่ะก็มีบทลงโทษอยู่
คือไม่แจ้งใช่ไหมครับ ที่ในกรณีที่เกิดมีการตายจำนวนมากเนี่ยที่ท่ายางเนี่ยเราได้มีการตรวจไหมว่ามันมาจากสาเหตุอะไรหรือทางเจ้าของฟาร์มเนี่ยเขาแจ้งไหมว่าเขาตายเพราะอะไรรู้ไหม
ตอนนี้เราไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะเราก็มีการเก็บตัวอย่างไปส่งตรวจ
ครับ
แล้วก็รอผลทางห้องปฏิบัติการอยู่
อืม
สำหรับจังหวัดเพชรบุรีเราเองก็เจออยู่2โรคนะคะที่โรคระบาด
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็เจอทั้งโรควัวโรคเมื่อปีที่แล้วก็เจอโรคม้า
ครับ
ค่ะก็เจอในโรคสุกรก็จะเจอ2ตัว
อืม
ก็คือโรค PRRS นะคะโรคเพิร์สอีกโรคหนึ่งก็เป็นโรค
อืม
อหิวาสุกร
ครับ
เป็นอหิวาสุกรธรรมดานะคะ Classical Swine Fever นะคะ
อืม อืม
ซึ่งเป็นเกษตรกรรายย่อยเขาไม่ได้ฉีดวัคซีน
อ๋อ
ค่ะตัวอหิวานี่อหิวาสุกรธรรมดานี่มีวัคซีนนะคะ
ครับ อืม
ถ้าฉีดวัคซีนแล้วจะทำให้ไม่เป็นโรคนี้นะคะเกิดจากเชื้อไวรัสทั้งคู่เลยค่ะ
ครับ ครับ จะมีผลกระทบไปถึงผู้บริโภคไหมถ้ากรณีมันมีสองโรคอยู่ในพื้นที่
อ๋อค่ะโรคนี้เกิดจากเชื้อไวรัสก็จริงค่ะแต่ว่าเป็นโรคที่ไม่ติดคนค่ะไม่ติดคนถ้า
ไม่ติดคน
อย่างอหิวาถ้ารักษาหายก็
ครับ
สามารถบริโภคได้เป็นเข้าโรงฆ่าได้ค่ะ
อืม แต่ถ้าเป็น ถ้าตาย
ถ้า
จากโรคนี้ไม่ควรบริโภค
มันไม่ควรบริโภคอยู่แล้วค่ะถ้าเกิดสัตว์ตายนะคะ
อืม ครับ
ปกติสัตว์เข้าโรงฆ่ามันก็ควรเป็นสัตว์ที่มีสุขภาพดีเราก็จะได้
ครับ อ๋อมันมีหลักเกณฑ์ในการเข้าโรงเชือดอยู่แล้วนะ
ใช่เขาลงเชือดอยู่แล้วค่ะในการตรวจสัตว์ก่อนเข้าฆ่าค่ะต้องเป็นสัตว์มีสุขภาพดี
อืม อืม เพราะฉะนั้นถ้าไปเจอสัตว์ตายเรื่องต่างๆเนี่ยก็หลีกเลี่ยงการนำไปบริโภคนะ
ใช่ ค่ะ
การกำจัดซากแนะนำยังไงฮะ
การจับซากนี่ โดยหลักแล้วจะต้องฝังหรือเผาการฝังเนี่ยต้องขุดหลุมฝัง
อืม
ลึกเนี่ยระหว่างดิน50 เซนแล้วพูนขึ้นมาอีก50 เซนคือพูดง่ายๆการขุดหลุมฝังหนึ่งตัวเนี่ยต้อง150 เซน
ครับ
ถึงจะปลอดภัยเนื่องจากว่าเราต้องป้องกันไม่ให้พวก
อืม
สุนัขอะไรอย่างเงี้ยค่ะไป
อืมไปคุยเขี่ยขึ้นมา
เขี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เรียกว่าก็คือแจ้งก็คือต้องแจ้งอันดับแรกเลย
ต้องแจ้งค่ะต้องแจ้ง
จะได้ไปช่วยกันแนะนำหรือช่วยกัน
ใช่จะได้ต้องช่วยกันแนะนำดูแลแล้วก็ป้องกันโรคระบาด
อืม อืม
สัตว์ซึ่งเรากำหนดเป็นกฎหมายไว้ค่ะ
อยากจะฝากเตือนอย่างไรบ้างในส่วนของประเด็น
ก็ฝาก เตือนเกษตรกรที่เลี้ยงสุกรอยู่นะคะปัจจุบัน ก็อยากให้ระมัดระวังเรื่องของการ เลี้ยง
อืม
โดยการให้ มีความปลอดภัยทางชีวภาพ
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของสัตว์พาหะเนี่ยต้องระมัดระวังไม่ให้มีสุนัขมีแมว
อืม
มีหนูมีอะไรเข้าไปในฟาร์มโดยเฉพาะนกอย่างเงี้ยค่ะก็นกก็สามารถที่พาโรคจากอีกที่หนึ่งได้เป็นพาหะได้ก็ให้ป้องกันพวกนี้แล้วก็ป้องกันคนเข้าออกอะไรเงี้ยค่ะ
อืม เป็นพาหะได้เนาะ
แล้ว
ถ้าเข้า